ใครอยาก detox ยกมือขึ้น ใครชอบ detox ยกมือขึ้น ใครไม่เคย detox ยกมือขึ้น โอ้ข่าวดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะ detox ชีวิตนะคะ อยากจะสวย อยากจะสุขภาพดีนะคะ แล้วก็อยากจะอยู่ไปนานๆ ปลอดภัยไร้มะเร็งนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ แนะนำนะคะ โปรเจกต์ใหม่ล่าสุด Product ใหม่ล่าสุดนะคะ ของ Happy Beauty ค่ะทำให้คุณรู้สึก feel happy inside เลยนะคะ นี่ค่ะดิฉันเป็นนัก detox เพราะว่าเป็นไงคะ ชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยวน้ำหนักเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไฮโซอย่างเราก็ต้องแบบดูแลสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเลยค่ะการ detox เนี่ยนะคะ มันทำได้หลายระบบ แต่ว่าจะบอกวิธีการว่าไฮโซก็ทำยังไงเนี่ยนะคะต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้จะบอกคุณก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นคุณภาพนะคะ ซูมเข้ามาเลยค่ะไฮโซที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะในท้องตลาด confirm เลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะ detox ไปนะคะ แต่ว่าไส้เขาเรียกว่าอะไรตับไตของเรามันพังไปด้วยเพราะมันต้องกินเยอะนะหลายอย่าง แต่ว่าอันนี้เนี่ยรวมทุกอย่างเอาไว้ในนี้เลยทีเดียวนะคะ คุณเคย detox ด้วยชากล่องนะคะ คุณเคย detox ด้วยคลอโรฟิลกระปุกเขียวนะคะ คุณต้องไปทานไอ้เขาเรียกว่าโปรไบโอติกอีกหนึ่งกล่องนะคะ ต้องไปทานวิตามินรวมอีกคู่หนึ่งโอ้โหเยอะไหมคะ เยอะเรื่อง อันนี้ค่ะ ฉีกซองเดียวรู้เรื่องนะคะ มีสติไม่มีสตินะคะ ผสมน้ำนะคะ ตามใจคุณเลยค่ะ 150 240เขย่าดื่มก่อนนอนจบข่าวเรียบร้อย นี่คือมันสุดยอด ที่บอกสุดยอดขณะเดียวกันนะคะ ไม่ได้ออกแบบโดยอยากจะออกใครๆก็ออกแบบผลิตภัณฑ์มาแล้วก็มาขายได้ไหวเหรอคะ ไม่ไหวนะคะ อันนี้นะคะออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ โดยดร.ดอนน่านะคะ เธอเป็น นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นแพทย์นะคะ บุคลากรที่แบบไฮโซอย่างทีเดียวนะคะ อยู่ในระดับนะคะ เป็นระดับ top 100 ของอเมริกา ออกแบบให้กับเรา เพราะฉะนั้นปลอดภัยเพราะดิฉันชอบอยู่ใกล้หมอค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยากจะสวยอยู่นานๆเป็นสาว 2,000 ปีแบบนี้เลยนะคะอ่ะค่ะ ขอให้สวย ขอให้รวยแล้วก็สุขภาพดีนะคะ อยากจะทานนะคะก็สั่งได้เลยนะคะ หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคนเขาอยากจะทานมากๆเลย คุณอยากจะทำเป็นตัวแทนนะคะ ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ Happy Beauty นะคะทำให้คุณ Happy Inside ค่ะ เย้